มันเป็นเครื่องดื่มที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่านอกเหนือจากกินกันในชีวิตประจำวันเนี่ย
อืม
ผมก็ยังเข้าใจด้วยว่าถูกเอาไปใช้ในพิธีกรรมด้วยอ่า
อ่าครับวิธีการที่เราตักราดตัวน้ำร้อนนะครับ ลงไปในชานะครับ เพื่อให้น้ำชามันซึม แล้วก็เอาสีของชาออกมาได้ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็สกัดกลิ่นความหอมของมันเนี่ยออกมาได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการข้ามเวลาหากิน เพราะทุกของกินมีที่มาเลยอยากพาให้ลองทำครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์ตุลคมกฤษอุ่ยแต่เข่งครับ อาจารย์ประจำภาควิชาปรัชญาคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ แล้วก็เป็นคอลัมนิสต์ประจำนะครับในมติชนสุดสัปดาห์ครับ แล้วก็วันนี้อยู่กับเชฟบอยครับผม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ ผมเชฟบอยปิยชาติพุทธวงศ์เชฟระดับ Michelin Star ในปี สองพันสิบเก้า ผู้เข้าแข่งขันรายการ The Next Iron Chef ซีซั่นสอง และผู้เข้าแข่งขัน Bitcoin Chef ซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองครับ
ครับผมวันนี้เชฟบอยครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของชาไทยครับครับ
ครับ
ครับผมเวลาเราพูดถึงเรื่องชาเนาะคล้ายๆก็เป็นเครื่องดื่มที่คนไทยเนี่ยก็นิยมพอๆกับกาแฟอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรานึกเรื่องชาเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นเครื่องดื่มที่เก่าแก่มากที่สุดอันนึงใช่ไหมที่แบบเราจะย้อนกลับไปได้ทีนี้เนี่ยเท่าที่เชฟบอยไปดูมาเนี่ยนะชาเนี่ยความเก่าแก่ของมันเนี่ยมันน่าจะประมาณไหนยังไงอะฮะ
ครับ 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 สำหรับบอยบอยมองว่าน่าจะอยู่ประมาณ สองพัน ปีหรือ สามพัน ปีได้ เพราะว่ามันมีมานานมาก แล้วก็บอยมองว่าเริ่มแรกเนี่ยจุดเริ่มต้นของคำว่าชาเนี่ยน่าจะมาจากประเทศจีน
อือฮึ ครับ ใช่ครับคือคือเท่าที่ผมดูมาเนี่ยนะแน่นอนแม้กระทั่งคำว่าชาที่เราใช้กันหรือแม้กระทั่งคำว่าทีในภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็มันก็แปลงมาจากคำภาษาจีนเนาะคนบ้านเราเนี่ยส่วนมากก็จะพูดว่าเต๋ใช่ไหมหรือแต่ที่แปลว่าชา
ครับ ครับ อ่า ครับ อ่าอ่า
ซึ่งมันพ้องกับคำว่าทีที่ฝรั่งใช้
อ่า อ่าอ่า
อ่าส่วนคำว่าชาก็เป็นอีกคำหนึ่งใช่ไหมครับที่ที่ก็พูดกันแพร่หลายนะทีนี้การกินว่าทำชาที่มันปลูกฝังในเมืองจีนเนี่ยซึ่งมันมันเป็นเครื่องดื่มที่สำคัญมากนะครับเพราะว่านอกเหนือจากกินกันในชีวิตประจำวันเนี่ยผมก็ยังเข้าใจด้วยว่าถูกเอาไปใช้ในพิธีกรรมด้วย
ครับ ครับ อืม อืม อ่า ครับ
เราจะเห็นว่าคนจีนเนี่ยเวลาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
อ่าฮะ
ก็จะมีการถวายชาด้วย
อ่าบอยบอยเคยเห็นเหมือนว่าอยู่ในในบ้านที่เป็นบ้านคนจีนอ่ะเขาจะมีศาลเล็กๆอ่ะที่มีไฟใช่บอยไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ว่านั่นแหละครับใช่แล้วก็จะมีถ้วยชาแล้วก็ชุบน้ำชาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า อ่าตีจูเอียะอ่าอ่า อ่าแล้วก็จะมี อ่า อ่าก็คือจะต้องถวายชาทุกเช้าอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมที่น่าสนใจเพราะว่าเราจะเห็นว่าอาหารมันผูกกับความเชื่อเนาะอ่าประมาณนั้นทีนี้ผมก็อยากรู้เพราะว่าเอ๊ะแล้วมันเข้าไปสู่ที่อื่นนอกเหนือจากไอ้วัฒนธรรมจีนได้ยังไงบ้าง
ครับ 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 อืม สำหรับบอยเท่าที่บอยมองมองของบอยนะครับคือที่เข้ามาในสมัยสุโขทัยหรือก่อนกรุงสุโขทัยด้วยซ้ำแต่ชัดเจนเนี่ยคือเข้ามาในสมัยกรุงศรีอยุธยานี่ชัดเจนมากเพราะว่าเจอหลังจากเสียกรุงกรุงแตกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะเห็นพวกเห็นถ้วยน้ำชาเห็นถ้วยกระเบื้องที่ลักษณะเป็นลายลวดลายจีนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคาดว่าประเทศเราเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะผลิตตัวนี้ออกมาได้อาจจะนำเข้าจากประเทศจีนและประเทศไทยเราเนี่ยก็ค้าขายเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันกับจีนมาตลอดตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วนะครับก็อาจจะรับเอา
ครับ อืม อืมอืม อืม อืมอืม อ่าอ่า อืมอืมอืม อ่าฮะ อ่า อ่าอ่าอ่าฮะ ครับ อืม
วัฒนธรรมตัวนี้เข้ามาในราชสำนักเพราะว่าการดื่มชาเนี่ยชาวบ้านไม่มีหรอกมีแต่คน
อืมอืม
เจ้านายชั้นสูงหรือว่าเป็นขุนน้ำขุนนางอะไรอย่างเงี้ยที่ที่จะทานนะชาวบ้านเนี่ยคงไม่ไม่ได้มีเงินที่จะจะทานชาพวกนี้ก็อาจจะทานน้ำเปล่าไป
อ่า อ่า ฮะ อ่าฮะ
พอมาในสมัยกรุงธนบุรี อันนี้เห็นชัดเลย เนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ยถูกกวาดต้อนกำลังคนเนี่ยไปพม่าเยอะ พระเจ้าตากเนี่ยเลยขอแรงคนจากจีนเนี่ยเข้ามาไม่ว่าจะเป็นจีนฮกเกี้ยนจีนแต้จิ๋วเข้ามาในประเทศเรา ตัวนั้นก็อาจจะเป็นทำให้เกิดวิวัฒนาการของการนำชามาดื่ม แล้วก็พระเจ้าตากสินเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าอาจในตามประวัติศาสตร์เนี่ยอาจจะเป็นลูกจีนด้วยเป็นลูกเจ๊กลูกจีนด้วยคราวนี้กลายเป็นว่านำเอาวัฒนธรรมตัวนี้เข้ามาแพร่หลายจนแพร่มาจนถึงสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลยก็ว่าได้ครับอาจารย์
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อืมอืมอืม แม้กระทั่งในรัตนโกสินทร์ใช่ไหมครับเอ่อการการใช้เครื่องถ้วยชาเนี่ยเหมือนกับเป็นเป็นเครื่องยศอย่างหนึ่งด้วยเนาะเอามีมีเราเรียกว่าพัสุธารสชาเนาะแล้วก็จะมีเครื่องถ้วยชาเป็นหยกบ้างเป็นอะไรบ้างต่าง
ครับ ครับอ่า อ่าใช่ครับ ครับ ชอบคำนี้มากเลย พระสุธารสชา เพราะว่าการถวายพระสุธารสชากับเจ้านายเนี่ยบอยเพิ่มเติมเพราะว่าเจ้านายตั้งแต่จนปัจจุบันตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเลยนะครับ
ๆอ่า ครับ ครับ
ก็จะมีการ เสวยของว่าง
อ่าฮะ
ทานเหมือนกับว่าเป็นแบบว่าขนมหรือของว่างไทยพวกมาห่อขนมจีบอะไรเงี้ยกับชา
อ่า อ่าฮะอ่า อ่า
เพื่อจะแบบว่าเลียนแบบกับของต่างประเทศ เพื่อจะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นมารยาทผู้ดีที่เป็นผู้ดีสมัยใหม่ที่รับประทานคู่กันกับชา
อ๋อ อ่าฮะ
ฉะนั้นแล้วเรามาเจอเจ้านายนะครับในในปัจจุบันเนี่ยในรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็มีสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดีเนี่ยท่านก็เก็บอ่าถ้วยชาจีโบเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเป็นด้วยถ้วยเป็นเซตเนี่ยจะเห็นที่วังท่านเวลาเปิดงานแบบว่าให้เข้าไปชมพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นถ้วยชาตัวนี้แล้วท่านก็โปรดเสวยพระสุธารสชาอย่างเงี้ยครับก็เป็นหลักฐานมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้เลยนะครับ
อ่าฮะ อืม ครับ อืม อืมอืม อืมทีนี้อยากจะถามเชฟบอยเพิ่มเติมครับว่าคนสมัยก่อนหรือแม้กระทั่งจนกระทั่งถึงต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยเขากินชากันยังไงฮะ
ครับ เท่าที่บอยทราบคือทานเป็นชาที่ไม่ได้มีครีมไม่ได้มีนมไม่ได้มีน้ำตาลก็คือเป็นชาจีนธรรมดาก็คือเอาน้ำต้มใส่กาแล้วก็เอาชาเนี่ยหยุมใส่ <laughs> บอยใช้คำว่าหยุมใส่นะครับเป็นหนึ่งกำมือแล้วก็รอให้เขาแบบว่ามีกลิ่นหรือส่งกลิ่นนิดหน่อยก็ยกลงแล้วก็รินลงในถ้วยที่เป็นเล็กๆๆๆๆแล้วก็ดื่มครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ เออ ครับ ชาใบเนาะ <laughs> อ่าใส่เนาะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ครับ อ่า อ่า อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ แสดงว่าวัฒนธรรมชาแบบดั้งเดิมเนี่ยมันก็สืบต่อมาเรื่อยๆใช่ไหมโดยที่ไม่ได้เราไม่ได้เอาชาไปปรุงแต่งหรือไปอะไรอย่างนี้เนาะแต่ทีเนี้ยในต่างประเทศใช่ไหมเราเพิ่งมีข่าวใช่ไหมครับว่าเออฝรั่งสนใจชาแบบ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับ อ่า
ชาเราเนี่ยชานมแบบเราเนี่ยที่เราเรียกกันว่าชาไทยเนี่ยนะครับเชฟบอยมีข้อสันนิษฐานอะไรไหมครับ
ครับ บอยมีข้อสันนิษฐานว่าการรับประทานชาไทยเนี่ยชาชาไทยหรือชาที่ใส่นมเนี่ย
ครับ
น่าจะเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่
ครับ
ซึ่งซึ่งเราค้าขายกับอินเดียกับอังกฤษกับโปรตุเกสกับฝรั่งเศสเนี่ยมาตลอดตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าอ่าฮะ
แต่พอมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยที่เห็นชัดเลยคือสมัยรัชกาลที่สี่เรามีการเปลี่ยนแปลงการขึ้นโต๊ะขึ้นเครื่องแบบผู้ดีอังกฤษไม่ได้มากินมือเปิบแบบเราที่ว่าใช้มือหยิบข้าวเข้าปากมันมีช้อนมีส้อมมีอะไรอย่างเงี้ยครับมีหลักฐานหนึ่งก็คือ
ครับ อืม
อ่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับกับสมเด็จพระอ่าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตนะครับซึ่งท่านเนี่ยก็เคยมีปรารภนิดหน่อยกับกับเรื่องเรื่องการเอาอารยธรรมต่างชาติเข้ามาบอกว่าเจ้านายเนี่ยในวังเนี่ยคือพระองค์เจ้ากินนารีเนี่ยท่านใช้ช้อนใช้ส้อมไม่เป็น
อืม
ฉันใช้แต่มือเปิบฉะนั้นแล้วบอยก็เลยรู้สึกว่าประวัติศาสตร์ในข้อนี้ที่มีอ้างอิงมาจนถึงปัจจุบันนี้ทำให้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมไทยที่เมื่อก่อนนี้เราใช้มือหยิบจับอาหารมาใช้ช้อนส้อมก็ในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่เพื่อความ
อ่า
ซีวิไลของประเทศนะครับคราวนี้พอมาพูดถึงเรื่องชาบอยก็คาดว่าน่าจะเข้ามาในช่วงนั้นเราน่าจะมีการนำชามาเติมน้ำตาลมาเติมรสชาติแต่ นมข้นนมกระป๋องเนี่ยอาจจะได้รับมาจากต่างชาติในช่วงไม่สี่ก็ห้าในช่วงในช่วงเวลานี้ซึ่งแต่จะมาเป็นชาไทยแบบที่เห็นน่าจะไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ในยุคนั้นอย่างเต็มร้อยเนื่องจากว่าสมัยนั้นเขายังไม่ได้ทานน้ำแข็งกัน
อืม อ่า อ่าอ่า อ่าฮะ อ่าอ่า
น้ำแข็งเนี่ยเราจะแค่เอามาหล่อหรือเอามาหลอมเอามาวางให้เย็นเท่านั้นแต่จะไม่ได้จะไม่ได้จะไม่ได้เอามาใส่ลงไปหรือทานคนยังไม่รู้จักการทานน้ำแข็งแบบนั้นนะครับแล้วก็
ไม่ได้แบบใส่ลงไปเลยเนาะอ๋อ อ่า
น้ำแข็งเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนสมัยก่อนเนี่ยก็ยังผลิตเองไม่ได้
ครับ
เรานำเข้ามาเช่นกันนะครับนำเข้ามาจากกำปั่นสำเภาจีนเอ่ยจากฝรั่งฮอลันดาเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยครับเข้ามาในประเทศไทยเราฉะนั้นแล้วน้ำแข็งก็ถือว่าเป็นของที่หายากฉะนั้นแล้วอ่ะบอยมองว่าการวิวัฒนาการมันก็น่าจะค่อยๆเริ่มมาตั้งแต่สมัยสี่จนถึงห้า
อืมฮึ อืมฮึ
จนถึงปลายหกก็ว่าได้ครับ
อ๋อก็แปลว่าในในในยุคนั้นเนี่ยนอกจากที่จะจะทานชาแบบที่เป็นชาแบบชงปกติเนาะแปลว่าเริ่มอาจจะมีการปรุงแต่งนิดหน่อยแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้เป็นชาไทยที่แบบเรากินกันทุกวันนี้เนาะเอ่อแสดงว่าอันนี้ถ้าถ้าฟังจากที่เราคุยกันเนี่ยนะเอ่อการการมีชาไทยแบบปัจจุบันก็ต้องมาหลังจากการผลิตน้ำแข็งในเมืองไทยแล้ว
ครับ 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 ถูกต้องครับ
ซึ่งแปลว่าก็น่าจะยุคหลังมาจนถึงก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเลยนะใช่ไหมฮะน่าจะประมาณนั้น
อ่าใช่ครับประมาณนั้นครับ
ทีนี้ผมผมผมสนใจอย่างนี้ว่า เอ๊ะ การแพร่หลายของชาในคนทั่วๆไปเนาะนอกจากเดิมที่เราชานี่มันเป็นของมีค่าเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในราชสำนักใช่ไหมครับ
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าคนทั่วๆไปกินชา อันเนี้ยอันนี้ผมเดา
ครับ
นะครับว่าเพราะว่าเราเห็นว่าจริงๆคนที่ขายชาในลักษณะที่เป็นเครื่องดื่มทั่วไปเนี่ย
ครับ
ไม่ได้มีแต่คนจีนใช่ไหมมีคนอินเดียด้วย
ใช่ อ่าครับ
นะฮะแล้วคนอินเดียเนี่ยก็อพยพเข้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าใช่ไหมครับมามาทำเหมืองแร่
ครับ ครับ
แล้วมาใช้แรงงานเหมืองแร่เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้เนาะที่เอาวัฒนธรรมชาแบบผสมผสมแบบอินเดียมาเพราะใช่เพราะว่าเวลาเรานึกถึงอินเดียเนี่ยกินชาปุ๊บก็จะเรียกว่ามาซาล่าจายใช่ไหมครับอ่า
ครับ อ่าเข้ามา อ่า อ่าครับ
มาซาล่าก็คือพวกเครื่องเทศใช่ไหมครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ย
ครับ
ติดเครื่องเทศนิดนึงเชฟบอยก็น่าจะรู้แหละคนอินเดียกินอะไรก็ต้องใส่เครื่องเทศ
เออเออ อ่าอ่าอ่า มันจะมีกลิ่นเครื่องเทศครับ
เออต้องกินเครื่องเทศเยอะ กินชาลับไปก็จริงแต่ว่าก็ต้องใส่เครื่องเทศแบบอินเดียด้วย
ครับ
อ่าทีนี้ก็พอใส่เครื่องเทศปุ๊บก็ชอบนมชอบเนยเนาะ
ครับ
ก็ต้องใส่นมเข้าไปนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาเอาวัฒนธรรมชา
อารมณ์แบบโรตีชาชักอะไรเงี้ยครับก็ได้รับอิทธิพลมาเช่นกันครับ
เอ่ออะไรเงี้ยก็ก็เอามาใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็ตัดเครื่องเทศออกไปปุ๊บมันก็จะเป็นชาคล้ายๆที่เรากินกันปัจจุบัน
ครับ ถูกต้องครับ
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆที่มาของชาไทยนี่มันก็น่าสนใจมากเลยเนาะเพราะว่าแม้ว่าเราจะกินชามานานเป็นหลายร้อยปีเนี่ยแต่ชาแบบเราเนี่ยคล้ายๆมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเออ
ครับ ครับ ใช่ มันเกิด มันเกิดการเขาเรียกว่าฟิวชั่นมากกว่าครับ
อ่าอ่าอ่า
เกิดการฟิวชั่น และที่เห็นได้ชัดเจนก็คือในสมัยรัชกาลที่หก บรรดาเจ้านายเนี่ยก็ส่งบรรดาพระโอรสพระธิดา
ครับ
หรือว่าชนชั้นขุนนางเนี่ยก็ส่งลูกส่งหลานเนี่ย
อืม
ไป ไปเรียนต่อต่างประเทศตัวนั้นน่ะอาจจะเป็นอิทธิพลหนึ่งที่ทำให้
อ่า อืม
ความเป็นฝรั่งหรือความเป็น แขกเป็นเป็นอินเดีย
อืม
เป็นจีนนำมา
อ่า อ่า
match กันในช่วงสมัย หกถึงเจ็ดแล้วพอ
อ่าฮะ
หกถึงเจ็ด พอมันเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยมันเป็นเสรีชนมากขึ้นเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
อ่าฮะ
มันก็อาจจะหยิบยกตัวเนี้ยมาผสมผสานจนเกิดเป็นเครื่องดื่มในสมัยการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่เราจะเห็นเป็นแบบรถเข็นโบราณมีกาแฟเย็นมีอ่าชาดำเย็นมีโอเลี้ยง
อืม อ่าฮะ
แล้วก็มีสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีเครื่องปิ้งขนมปังคุณจะเห็นแบบเป็นเตาถ่านอะแล้วทาเนยที่ขนมปังแล้วปิ้งทานคู่กันกับพวกชากาแฟอะไรประมาณนะครับ
อ่าฮะ อ่า อ่า ฮะ อ่าฮะอ่าฮะแล้วผมคิดว่าอีกอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยนอกเหนือจากอันนี้จริงๆต้องคุยกับเชฟนะเพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องวัตถุดิบด้วยเนาะ
ครับ ครับใช่ครับ
แต่เดิมเนี่ยเราก็อาจจะใช้นมหรือหางนมในการชงชาเนาะแต่คล้ายๆเหมือนกับเอ๊ะปัจจุบันเวลาเรานึกถึงชาไทยปุ๊บมันก็จะมีตัววัตถุดิบอย่างหนึ่งก็คือนมข้นหวาน
อ่าฮะ อ่านมข้นหวาน
อ่าซึ่งผมคิดว่าไอไอการ develop มาเนี่ยมันก็พร้อมกับการเกิดขึ้นของนมข้นหวานด้วย
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งแปลว่านมข้นหวานนี่แหละก็คือตัวเปลี่ยนรสชาติของชามาใช่ไหมครับ
ครับ แต่บอยเชื่อว่านมข้นหวานเนี่ยน่าจะน่าจะเกิดขึ้นในสมัยประมาณรัชกาลที่เจ็ดเพราะสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดท่านโปรดเมนูหนึ่งชื่อว่ากล้วยตุ๋นเมนูกล้วยตุ๋นเนี่ยเป็นตำรับของท้าววนิดาพิจารินีซึ่งท่านเนี่ยจะบอกว่าในในสูตรอ่ะจะเขียนบอกว่ากล้วยเนี่ยนำไปนึ่งหรือนำไปตุ๋นเนี่ยประมาณสี่สิบห้านาทีและ
อืม ครับ อือฮึ
ทานคู่กันกับวิปครีมเขาใช้คำพูดบอกว่าวิปครีมวิปวิปครีมในที่นี้ก็คือการตีนม
อ่า อืม
ให้มันเกิดเกิดเกิดฟองมากๆจนเกิดความข้นมันไม่ใช่เป็นวิปครีมในปัจจุบันนี้แล้วก็ตักราดเสิร์ฟคู่กันกับซอสราสเบอร์รี่แสดงว่ารัชกาลที่เจ็ด
อ่าฮะฮะ
กับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพเนี่ยเคยไปอยู่ต่างประเทศมา
อือฮึ
และท่านเป็นคนที่ท่านเป็นผู้บุกเบิกในเรื่องของการเอาโคมาเลี้ยง
อืม
เอาวัวมาเลี้ยงที่จิตรลดา
อือฮึ
และทุกวันนี้ก็เป็นเดนมาร์กเป็นอะไร
อือฮึ
ต่อต่อไปที่ที่เราเห็นกันหรือว่านมจิตรลดาเนี่ยก็คือมาจากพระปณิธานของรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้าเนี่ยมาต่อยอดฉะนั้นแล้ว
อืม
บอยมองว่าในในส่วนตรงนี้เนี่ยทำให้มันเกิดวิวัฒนาการ
อืม
โดยเจ้านาย
อันนี้น่าสนใจอยากเสริมคุณบอยนิดนึงนะครับก็คือเอ่อ
ครับ
มันมีบันทึกสมัยอยุธยาเลยใช่ไหมตอนที่มีราชทูตจากเปอร์เซียหรือว่าประเทศฝั่งนั้นมาเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ปกติคนทางนู้นเขากินนมกินเนยเนาะอ่าปรากฏว่าทางฝั่งไทยเราเนี่ยก็เอานมเอาวัวมารีดนมเพื่อจะเตรียมส่งให้พวกกลุ่มราชทูต
อ่าครับ อ่า
ปรากฏว่าคนไทยก็บ่นนะ
อ่า
คนไทยก็บ่นให้ถึงหูทูตเลยนะว่าเออพวกนี้เขาใจร้ายจังไปแย่งพวกนมลูกวัวมาอะไรเงี้ยอันนี้คือแสดงให้เห็นชัดว่าคนไทยนี่ไม่กินนมวัวเลยนะครับแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อกี้ที่ที่เชฟบอยสันนิษฐานว่าเอ้เรามาแพร่หลายช่วงในการแปดเก้าแล้วเนี่ยนะจริงๆก็สอดคล้องกับหลักฐานอันนึงนะครับว่าคณะราษฎรเองเนี่ยก็เป็นพวกที่ส่งเสริมการผลิตโคนมเนาะแล้วก็ทำให้โคนมเนี่ยการกินนมที่เพื่อเสริมสุขอนามัยของเด็กเนี่ยแพร่หลายทีหลังเอออันนี้ก็น่าสนใจว่าเป็น
อ่า อืม อ่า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  ใช่ใช่ครับ อืม ครับ อ่าฮะครับ อ่าครับ อ่าครับเพราะว่าเขาได้ไปเรียนรู้จากชาติที่เจริญมาแล้วเหมือนไปเรียนต่อต่างประเทศมาแล้วก็กลับมาพัฒนาบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ใช่เลย ใช่ ใช่แล้วก็อยากจะให้คนในชาติคล้ายๆร่างกายแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็น่าสนใจเราคุยกันมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วเนี่ยผมก็ชักอยากจะชิมแล้วฮะว่าเออวันนี้เนี่ยจะมีเมนูอะไรนะที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราคุยกัน
อ่าครับ ครับ วันนี้เราจะทำเมนูชาไทยครับ
ครับ
แล้วก็ทำขนมปังสังขยาชาไทย เดี๋ยวมาลองดูครับว่ายังไง
อ่า
จะรสชาติยังไงดั้งเดิมอร่อยหอมแน่นอนครับ
ครับผม ครับเราก็มาอยู่ในช่วงทำอาหารแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นเมนูอะไรครับเชฟบอย
วันนี้จะเป็นเมนูรถเข็นโบราณนะครับขนมปังปิ้งนะครับรับประทานคู่กันกับสังขยาชาไทย
อือฮึ ครับ
และมีน้ำชาไทยเย็นๆเสิร์ฟคู่ด้วยครับ
ชาเนี่ยกว่าจะมาเป็นชาที่เราจะทำกันเนี่ย
ครับ
ผ่านกระบวนการหรือเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ชาเนี่ยก็จะเอายอดอ่อนหรือก็ใบอ่อนของชานะครับนำมาตากแดดนะครับ
ครับ
เพื่อให้มันมีความแห้งนะครับแล้วก็มีการกรรมวิธีของเขาก็คือทำให้เขาแห้งสนิทนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
โดยการตากแดดหรือโดยการทับเอาความชื้นออกทั้งหมดทั้งมวลนะครับ
ครับ
ก็จะได้ชาแบบนี้ออกมานะครับแล้ววันนี้นะครับบอยก็ใช้ชายี่ห้อที่มีกลิ่นหอม
ครับ ครับครับ
ถูกปากคนไทยอร่อยอร่อยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ
ครับผม
นั่นก็คือชาตามือครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ วัตถุดิบส่วนที่หนึ่งนะครับ คือการทำชาไทย ชา น้ำแข็ง น้ำตาลทราย นมข้นหวาน นมข้นจืด น้ำ ในส่วนที่สองนะครับ ก็คือการทำสังขยานะครับ จะมีในส่วนของนมข้นหวาน นมข้นจืด นมข้นจืดสำหรับโรยหน้าครับ กะทิ สีผสมอาหารสีส้ม แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย ไข่ไก่ ส่วนสุดท้ายนะครับ คือส่วนของขนมปังนะครับ เนยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ
ครับเราก็จะเริ่มปรุงกันแล้วเนาะครับขั้นตอนเป็นยังไงครับเชฟครับ
ครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการทำน้ำชานะครับ
ครับผม
เปิดเตานะครับ ก่อนอันดับแรก จากนั้นนะครับ เราก็จะใส่น้ำลงไปนะ
ครับผม
ต่อมานะครับเราก็จะตักในส่วนของผงชานะครับ
อ่า คือชาแบบนี้ก็ต้องมีตัวตัวกรองเนาะเพราะว่ามันเป็นชาแบบที่ยังมีกากใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับ ถูกต้องครับ สำหรับตัวถุงชงชานี้นะครับมันก็เป็นเหมือนผ้าขาวบางที่เอาไว้กรองเศษชาไม่ให้ตกลงไปในส่วนของตัวของน้ำนั่นเองครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับเราจะเอาชานะครับลงใส่ในน้ำร้อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะบ่มชาไว้ประมาณสัก
ครับผม
สองถึงสาม นาทีนะครับ
อ้าวโอเคครับผม
วิธีการนะครับก็คือเอาผงชาลงไปเลย
โอ้
นี้วิธีการที่ทำให้เร็วนะครับเราก็จะตักน้ำนะครับ ใส่ลงในผงชา
อืม อันนี้ผมผมสังเกตนิดนึงอันนี้จะต่างจากวิธีชงชามาซาลาจายของอินเดียนิดนึงนะคือคนอินเดียเนี่ยก็จะเอาผงใส่หม้อเลยฮะ
ครับใช่ครับ อ่า
แต่ว่าจะไปกรองตอนที่จะเสิร์ฟ
ครับ
อ่าของเราเนี่ยกรองไว้เลยเพื่อความสะดวกเนาะอ่านี่ต่างกันนะครับ
ใช่จะได้ทีเดียวครับใช่ วิธีการที่เราตักราดตัวน้ำร้อนนะครับลงไปในชานะครับเพื่อให้น้ำชามันซึม แล้วก็เอาสีของชาออกมาได้ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็สกัดกลิ่นความหอมของมันเนี่ยออกมาได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ อ่า
เดี๋ยวเราจะแช่ไว้สักพักหนึ่งนะครับขออนุญาตตักบางส่วนนะครับออกมาเพื่อที่จะเอาไว้ทำสังขยานะครับประมาณ
ครับผม อ่า โอ้เราก็จะเห็นสีเข้มข้นเลยนะครับ
แบบนี้ครับ
อ่า
ตอนนี้นะครับเราก็ได้สีชาที่เข้มพอสมควรนะครับตัวนี้นะครับเราจะเก็บไว้ทำสังขยา
อ่าครับผม
ในเมนูต่อไปนะครับ
ครับผม
ครับตอนนี้ชาเราก็บ่มเขาเรียกว่าบ่มให้มันเดือดให้มันสกัดกลิ่นออกมาจนครบแล้วเราก็จะ
ครับ ครับ
ยกตัวชานี้ออก อาจจะทำได้อีกรอบหนึ่ง
อ่าเพราะความเข้มข้นมากเนาะยังทำได้อีกนะครับ
นะครับ ใช่ครับ โอเคพักไว้นะครับ
อ่าครับ
นี้เสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำชาหอมๆแบบนี้สีเข้มส้มแบบนี้นะครับ
อืมฮึ อืมฮึ
จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ในส่วนของตัวนมข้นจืดนะครับลงไป
ครับ อ๋อนี้เราก็จะปรุงเลยนะครับ
ใช่ครับปรุงเลยครับแล้วก็น้ำตาลทรายครับ แล้วก็นมข้นหวานครับ สูตรเรามันจะต้องเข้มข้นนะครับ
อืม เราก็จะกินแบบชาเย็นเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้ขออนุญาตต้มให้เขาสุกจริงๆทุกอย่างนะครับเข้ากันเป็นเนื้อเดียวแล้วผมขออนุญาตปิดไฟนะครับโอเคปิดไฟนะครับ
ครับ ครับผม
โอเคแล้วก็พักให้เขาเย็นหรืออุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกัน
ครับ ครับผม
ต่อไปนะครับเราจะทำในส่วนของเมนูสังขยากันนะครับวิธีแรกนะครับเราจะนำแป้งข้าวโพดนะครับใส่ลงไป
ครับผม
และมีเทคนิคให้อาจารย์คนกับน้ำตาลทรายก่อน มันจะทำให้แป้งข้าวโพดนั้นนะครับกระจายตัวได้เร็วขึ้นแล้วก็ไม่เป็นลูกหรือไม่เป็นก้อนหรือไม่เป็นเม็ดนั่นเองครับโอเคครับ
อ๋อ อืม
เทคนิคนี้คือการนำเอาของแห้งลงก่อนการเอาน้ำตาลทรายมาคลุกกันกับตัวแป้งข้าวโพดจะทำให้แป้งข้าวโพดนั้นไม่เป็นเม็ดแล้วก็เนื้อมันจะได้เนียนได้เร็วขึ้นนะครับ จากนั้นบอยขออนุญาตใส่ไข่เลยนะครับอาจารย์ออกแรงคนได้เลยนะ
โอเค ครับผม ได้ครับผม
อันนี้คือเทคนิคของบอยนะครับ
ครับ
กับการทำสังขยา ครับ คนให้เข้ากันนะครับอ่าเห็นไหมครับเขาจะเนียนเร็วขึ้นเห็นไหมครับจากนั้นบอกก็จะใส่ในส่วนของตัวอ่านมข้นจืดนะครับลงไป
ครับ
นมข้นหวานนะครับ
ครับ
น้ำชาครับ
ครับ น้ำชานะครับ
ชาไทยนะครับจากนั้นก็เป็นกะทินะครับ
ครับ
เห็นไหมครับมันจะเนียนเร็วมากถ้าใช้วิธีของบอยนะครับ
อา
แล้วก็สีผสมอาหารเพียงแค่เล็กน้อยนะครับ
เล็กน้อยนะครับ
จากนั้นนะครับเราก็จะกรองลงในหม้อนะครับ การกรองก็คือเอาพวกเศษอะไรอย่างเงี้ยครับออกไป แล้วก็ช่วยให้เขาเนียน
อา เนื้อสังขยาของเราก็จะเนียน อะฮะ โอเค
คราวนี้เราเปิดไฟการทำสังขยาเราจะใช้ไฟอ่อนนะครับเคล็ดลับการทำสังขยาเนี่ยก็มีหลายแบบ
ครับ
บางที่ก็จะตุ๋นแบบเบนมารีก็คือเอาเอาตัวหม้อเนี่ยวางแล้วก็อ่างน้ำนะครับเอาน้ำเดือดแล้วก็เอาตัวสังขยาเนี่ยใส่ข้างบนแล้วก็กวนแบบนั้นก็จะเกิดการไหม้น้อยแต่ตัวนี้ถ้าเราไม่คนตลอดวิธีนี้ที่บอยทำเนี่ยต้องใช้เวลาการคนค่อนข้างนานกว่าก็คือเราเราห้ามหยุดคนเลยไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้นะครับอันนี้บอยก็จะใช้เป็นไฟอ่อนนะครับ
อืม อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ อา ครับ
อาจารย์ครับตอนนี้
ครับผม
สังขยาของเราก็เริ่มข้นแล้วนะครับ
อา
เห็นไหมครับ ลดไฟลงนิดนึงครับอ่าหรือปิดไปได้เลยครับปิดไปเลยครับ แล้วก็คน
อืม อันนี้ก็เห็นเลยว่าเนื้อเนี่ยเริ่มข้นนะอา
พอมันนี่เราก็ คือความร้อนเนี่ยเขายังอยู่ข้างในอยู่
ครับ
ฉะนั้นแล้วเราสามารถคนได้ เรียบร้อยครับ
อานี้ได้สังขยาแล้วเรียบร้อยนะครับผม
ยาชาไทย ครับ เชฟก็จะขออนุญาต
พักก่อนนะครับ พักไว้ก่อนนะครับโอเค
ไว้นี่นะครับเป็นอันเสร็จนะครับ ครับสำหรับต่อไปนะครับเราได้น้ำชาแล้วนะครับเราได้สังขยาแล้วนะครับที่เหลือคือขนมปังครับ
ครับ ครับผม อา
อาจารย์ช่วยทา
ได้เลยครับผม อันนี้
ขนมปังเอาเนยนะครับทาขนมปังบางๆนะครับใช่ครับแบบนั้นครับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
ครับผม ได้ครับ
ฝั่งนี้บอยก็เปิดไฟนะครับในระหว่างที่รออาจารย์ทำนะครับบอยจะวอร์มเตาไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ จริงๆถ้าเป็นสมัยโบราณนะครับเราจะย่างในเตาถ่านนะครับที่ไฟอ่อนๆนะครับ
อะฮะ
นะครับ
เอ
แค่ย่างขนมปังก็น่าทานแล้วครับ
ใช่
ตอนนี้นะครับทุกอย่างก็เสร็จสมบูรณ์หมดแล้วเรามาประกอบรถเข็นโบราณกันนะครับ
ครับผม ครับ โอเคครับ
จัดจานนะครับโดยการตักสังขยาเนียนๆครับโอ้โหหอมฉุยเลยนะครับ
นะฮะโอ้โห เนียนกริบนะครับ หอมฉุยนะดูนะฮะ เนื้อสัมผัสเนียนมาก
คราวนี้ก็ใส่นมข้นจืดนะครับราดลงไป
ครับ เพื่อความสวยงามและรสชาติเพิ่มเติมครับผม
ครับ ครับวางไว้ก่อนนะครับอ่าครับคราวนี้ตัวนี้นะครับเราก็จะหั่นเป็นชิ้นนะครับ
ครับ
โอ้ยกรอบมาก
อ่ากรอบนอกนุ่มในนะ
อย่างนะ
ใช้ขนมปังเนื้อหนาก็ดีอย่างนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็จัดวางนะครับ
ชิ้นใหญ่เล็กก็ตามชอบเลยนะครับ
ใช่ครับอันนี้หั่นให้มันดูมีมิตินิดนึง
ครับผม
โอเค
โอ้โห
ตอนนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับขนมปังสังขยาสำหรับรถเข็นโบราณของเราต่อมานะครับจะเป็นการจัดเสิร์ฟชาไทยครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วก็เสิร์ฟโดยการที่ตักเอาน้ำแข็งครับ เราก็จะตักชาลงในน้ำแข็งนะครับ
อ่า อ่า นี่ก็นมนะครับ
คาร์เนชั่นราดครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขนมปังสังขยาชาไทยแล้วก็ชาไทย
ครับ
ในคอนเซปต์เมนูรถเข็นโบราณนะครับ
ก็เป็นเวลาที่ผมรอคอยแล้วนะฮะ หลังจากที่เราคุยกันมาแล้วก็เราปรุง ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการชิมนะครับผมขอเริ่มจาก
ครับ ได้ ครับ
ชาก่อนแล้วกันเนาะอ่า
ได้ครับเดี๋ยวเราชิมด้วย
นะฮะ อืม
อืม
เข้มข้น
ครับ
กลิ่นชาหอมเข้มข้นนะครับ
ครับ
รสชาติหวานมัน
ครับ
นะ ชื่นใจฮะ กินแล้วชื่นใจ
โอ้ยขอบคุณครับอาจารย์
ครับผม แล้วก็ทีเด็ดของวันนี้แหละ
ที่เด็ดของวันนี้แหละครับเรา
ครับ ก็คือตัว
เดี๋ยวเราขออนุญาตตักให้อาจารย์
ได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวจะตัก
อ่านี่ก็เป็น ได้ครับ
สังขยาให้เลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นขนมปังปิ้ง
ใช่ครับ
อ่า ผมขอสังขยาฉ่ำๆนะ
โอ้โหอาจารย์ฉ่ำมากครับ
อ่า
อืม
อืม
คือมันตัดกัน
อืม คือตัวความหอมของเนยนะครับ ตัวผิวสัมผัสเนาะของขนมปัง
อืม
แล้วก็ความหอมชาไทย
อืม
ความหวานของสังขยา ความเนียนนุ่ม พอดีมาก
แล้วก็ติดเค็มนิดๆเพราะว่าเนยวันนี้เราใช้เป็นเนยเค็มมันกลมกล่อมมัน balance ฉ่ำมากครับ
อืม ใช่ ใช่ ฉ่ำมาก
แต่ถ้าอยู่หลังคือเนี่ยจ้วงแล้วนะเนี่ยเราจ้วงแล้วนะ
ใช่ นี่ถ้าเราอยู่หลังกล้องเนี่ย เราเอามือจ้วงกันแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็นิดนึงนะครับขอกินชาตามนะฮะ
ครับ แต่ชาอร่อยมากครับ สูตรเราเองอร่อย
อืม
รสชาติแบบนี้
ครับ
ในปัจจุบันเนี้ย
ครับ
หายากมาก
อืม
เพราะว่าเชฟได้คิดค้นรังสรรค์และศึกษาและต่อยอดทำให้เกิดชาที่อร่อย
ครับผม ครับผม อะฮะ
และสังขยาที่เนื้อเนียนเนื้อสัมผัสเนี่ย
ครับ
อร่อยชุ่มฉ่ำเวลาทานไปเนี่ยคู่กันเนี่ยเราไม่รู้สึกว่าหวานเกินไปหรือเค็มเกินไปหรือมันเกินไปรสชาติมันมีความ
อร่อยมาก ใช่ครับแล้วก็ อืม ครับ ครับ
balance มากครับ
ใช่ครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเชฟบอยนะครับนำเมนูอร่อยๆมาให้เราได้ทานกันนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยก็ได้สาระความรู้ต่างๆนะครับนำมาฝากคุณผู้ชมครับ แล้วคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะแนะนำเมนูนะครับ ให้เราข้ามเวลาพาไปกินเนี่ยนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่เพจพนมรุ้งไลฟ์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับเชฟ
ครับสวัสดีครับ